กับทักทายสบายดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเฮาชู้สองบ่าวดมลูกดกครับพี่น้อง วันนี้กะ มาอยู่เรือเถียงลุงเบนครับพี่น้องเพิ่น ว่าพบห้างต่อ ห้างไม่ครับพี่น้อง มาลุ้นว่ามันจะมาบ่ครับมื้อนี้ก็มากิน ข้าวแรงน้ำเดียวอีกครับสลองแล้วเข้าครับพี่น้องสลองฝุ่นมาล้างไข่เข้าเฮอครับพี่น้อง อะนำไปเบิ่งน้ำเดียวครับมื้อนี้มาอยู่ตะเคาะควายเลยครับพี่น้อง ควายหลายครับควายน้อยก็ได้ควายใหญ่ก็ได้ครับพี่น้องครับ ข้อควายก็ติดจานดาวเทียมได้ครับพี่น้อง เห็นข้อควายธรรมดาเลยครับ ข้อควายก็ ติดจานดาวเทียมครับพี่น้อง <laughs> ก็ กราบสวัสดีพี่น้อง ทุกหม่องทุกบอนครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีชาวโลกครับ วันนี้ก็มาอยู่กับหัวหน้าสอสวัสดิ์รถไถใหญ่ครับสวัสดีครับหัวหน้าสอครับ
ครับ
สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องครับเพิ่นมา เบื้องห้างต่อได้ข้าวว่าได้ห้างต่ออยู่นี่ครับหาเรื่องกินแนวแซ่บครับพี่น้องสลองฝุ่นมาล้างค่ายเข้าครับ เพิ่นออกหื้นเหลาแล้วก้อนหมู่ยิ้มเป้ยเปื่อยครับ พี่น้องผู้เข้าแสน้ำอยู่หน้าบูดครับเว้าลำเดียวกะ ฮอดมีมนครับพี่น้อง <laughs> แอนเดียวกะ เหลือมแอนเดียวมีมนแล้วครับพี่น้องญาติห้าว่า เข้าเนาเข้าบูดเข้าเป็นอ้อเงาะหมดครับพี่น้อง กะเพิ่นไว้อยู่กกกระแตนี่บ่
หาดูเลย
โอ้ย คืออยู่คือคนอยู่คือจังละมีเห็น <laughs>
หาไม่เอาเห็นไม่เห็น
อันนี้ก็กองเข้าเสียน้ำครับพี่น้องเอามาตะฝนไว้หลายมื้อแล้ว มื้อนี้ สามบั้งไฟแล้วมาจูดต่อครับพี่น้อง สามบั้งไฟสิมาจุดต่อครับพี่น้องหั่งต่อหั่งใหญ่ครับพี่น้อง ขนาดเจ้าของ ที่กะห้องก็เห็นครับพี่น้อง <laughs> จู้แปดนี่ได้ครับแต่ว่า มันในแนวบังตาเลยครับเนาะ ก็เห็นแล้วก็จูดครับจูดมากิน โคสุเดียวกินแซ่บๆครับพี่น้อง
เดี๋ยวสู้มาคืออะไรอยู่บ่
ฮะ
สู้มาคืออะไรอยู่บ่
อะไรไว้
สู้มาคืออะไรอยู่บ่มัน
ได้ ครับสลีนี้ก็ดำได้เลยครับพี่น้อง รุ่นแรกๆคุณละครับ รุ่นครอบน้อยอย่างน้อยคุณละครับ เป็นสลีดำครับพี่น้องภูมิปัญญาท้องถิ่นบ้านเฮาครับ ถอยหลังเท่อึม แต่ว่าฝนนี่ตีครับมาเอเซนครับ รุ่นนี้ ดึกดำบรรพ์นี่ดีเลยครับจนไม้ดอกไปเลยครับนี่ ไม้ดอกหมดแล้วครับพี่น้อง เพื่อเพิ่มมาจุดเลย
โอ้เหรอ
<laughs>
อาจารย์มาไหมครับ ไอ้ยางมาห้อยของ
สิเหรอ
ปีเงาตัวนี้ ยางมา
สิเหลือพามัน
เปลี่ยนไปไหน
ไม่ได้มามันยังหลมา
โอ้ยเจ้ามันมามันก็มืดนะ แม่งไปไหมคะ
เกษตรสุราท่านมาบ่
เทศนาว่าโดนเพิ่งอยู่
โอ้
ยอมนะ ยอมก็จะมันนั้นนะ ว้า
ควายก็มีจานดาวเทียมนะจ๊ะ
จับพูดว่ายอมแล้วมัน
หัวหน้าสอสวัสดรถไถใหญ่เจ้าของค่ายบั้งไฟ ตะไลล้านครับพี่น้องกำลังเอ็ดครบ จูดต่อครับพี่น้อง ต่อก็เห็นบ้านลาครับอยู่จุโหมังนอนอยู่กับห้องก็เห็นครับพี่น้อง คาดเราได้กินเอาเลือดเสือหางทิมจะซื้อครับพี่น้องเอ้ย เพิ่นได้สูตรของเพิ่นนะครับ เอ็ดครบกะเอาโหเสื้อหางเอาหางเสื้อหัวเพิ่นว่า มันจังไม่นานหมด
เทิงเทิง
เออ กะใส่เฟืองใส่ฟางเข้าเฮานี่แหละครับพี่น้องอาจจะซุ้มแน่มื้อนี้ ฟางเข้าเฮา จุดต่อครับพี่น้องสลองฝนห้ำเข้าครับพี่น้อง ก็ล้างค่ายอ้อตั้งดีมีค่ายครับพี่น้อง ห้ำค่ายอ้อเก่งกับไส้ครับพี่น้อง มีได้เปรียบเสียเปรียบเดียวแล้วครับพี่น้องงวดนี้ ห้ำคู่คนครับ ใส่เบนซินนำอันนี้เป็นเป็นหัวเชื้อจะซื้อเป็นตัวนำเชื้อเพลิง
ด้านเนี่ยสมมติ
อย่างตลาดน้อย ผู้ดีเอ็ดยำยะ
เอ็มไหนมันยุง ปาน นี้ถือเลือด อืมได้โทษพ่อควาย
ควายกระป๋องครับพี่น้อง
เออ
ปีหน้าเพิ่นว่าเพิ่นละเอ็ดเคาะไม่อยู่ครับ
เออตัวนี้เนี่ย
ใหญ่ใหญ่กว่านี้
ตัวนี้เราหาอยู่แสนห้า
<laughs> นี่เหลือมัน <laughs> ได้รู้ดูมันเลยลายไว้ครับพี่น้อง ปีหน้าเพิ่นเอ็ดเคาะ ยิ่งใหญ่อลังการเลยครับ คือรางวัลที่หนึ่งก่อนเพิ่นว่า
ดึงเลยดึงแล้วดึงแห้งมัดไปเลย ดึงก็ดึงไม่หัวลอยอยู่ ต้องโอ้ ดึงแห้งมัด ดึงแห้ง
แผนกแผนกจูดต่อมาแล้วครับ แผนกจูดต่อเราได้ค่าเราได้กินน้ำพูนี้ละมื้อนี้ <laughs> เบิ่งทรง <laughs> แต่ว่าแกรอดไปทันใดอยู่ครับหาเกยอย่านั่งไม่ดีกว่าบ่ต่อ <laughs> กำลังเตรียมเอ็ดครบจุดต่อครับพี่น้อง
น้ำมันมาช่วยเรือน้ำมัน
ต้อง ต้องเสื้อผ้านำเลยครับเสื้อผ้าแล้วก็ใส่เบนซินฮวาดครับพี่น้อง แล้วจังจูดครับ อ่า จูดต่อครับพี่น้อง ครับตอนนี้หัวหน้าเจินกับกำลังผู้แย้งครับยันหั่งมันญาติครับกันพลาดครับพี่น้อง กันพลาดครับพิษครับพี่น้อง จับภาพกับมิทันครับ ภาพกับจับมิทันครับ พิษครับพี่น้องลงมาหมุนแน่ๆครับพี่น้อง <laughs> อ่ายังเหลืออยู่ได้ซ้ำเลือกก็กินซ้ำนั้นแหละครับพี่น้องอ้าวก่อยขี้ดินไปนี่ละเอ้า
มีด่างแล้วกำข้างงาม
เออมันมันเต้นน้ำงามันมาเด้
มันมันเต้นน้ำไหม
ใช่ไหมฮะ
เต้นน้ำงา
ไม่จูด เต้นไม่จูด
โอ้ยหมามึงเนี้ยความหมาเลย
ก็รวมเปียกเดี๋ยวก็ ไม่ชุดมัน
หมุนเอแย่ครับพี่น้อง
แม่
โอ้ย
อ่าหน้าเสื้อมันไป
ยังอยู่ครับอันที่ยังนี่สงสัยละมีในนางเด้อ <laughs> ง่ายมั้งด้วย <laughs> เป็นนั่นเลยเพิ่งเพิ่งง่ายมั้งง่ายมั้ง เบาแท้ อี หางเฮ้ยเอ้ย หาง หาง ยันได้กินแนวอื่นอยู่นั่น <laughs> โอ้หางครับพี่น้อง ไม่ได้ลุ้นเลย หางครับ อย่าทิ่มผาลงมาเด้ <laughs> มองนี้ได้เหรอ
ไอ้โยเดินทานมัน
ได้ทานเดี๋ยว ญาติลงปานทิมบุงขี้เท้าลงซ่านครับพี่น้องหมุนแอะแง่ครับ
หมุนแอะแงะ
เอาได้สำเลิกก็เอาครับพี่น้องเมือดพักอีตู้หลายๆเอา โอ้หมุนเนาะ
เนี่ยทั้งหมดทั้งเบิด
เออ เฮ้ย หางทั้งหลายครับพี่น้องมันมันลาแล้วเนาะ ได้สำนี้ก็ดีอยู่
นี่ไม่ละ
ต้มฮอดปีใหม่อยู่
ชานมากับหมุนเลย
คอยเก็บคอยหยิบคอยหยองเอาพี่น้องเอ้ยมันอึด ลามาแล้วมันแซ่บครับ ลามาแล้วมันแซ่บ
สองสามนาง นี่เมียไง
อุ้ยทับทับนางมันได้
เดี๋ยวมันจะ
นั่นแหละ
แมวนั้น เออเจ้า
มามาอยู่หมองหัน
จะเอาห้างนั้นต่อ ห้างแค่เปลี่ยน
แล้วก็แล้วมีมาคือเดี๋ยว ฟังเสียงปูนพี่น้องบุ้ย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 อายขึ้นทวนทวนแกแม่นโทรศัพท์ได้ขึ้นนี่ห้วย พอแห้งแล้วครับ
เออเจ้ายากลงมากก็ขึ้นน้อยนึงเหรอวะ
ทำการกระล่นโดยหัวหน้านิสาครับพี่น้องหัวหน้าไอ้ทีมงานบั้งไฟ ซุ้มกิ่งทองครับพี่น้อง สร้างบั้งไฟมาโคนางต่อครับพี่น้องมื้อนี้แหละแซ่บหรือว่าละกึ่นขี้เก๋เนาะเลิกอะ มาซิมน้ำเดียวนะครับเด้อ คู่นางต่อต้องซื้อผักอีตูด้วยครับ ภาษาไทยเรียกใบแมงลักครับภาษาภาษาผู้ลาวเพิ่นเอิ้น ผักอีตู ภาษาผู้ไทยฮ้องผักอีตู้คือเดียวครับพี่น้อง โคได้ทีแล้วก็ เสื้อผักอีตู้ครับพี่น้อง ผักอีตู้โยบแล้วก็ แต่งไปสู้เดียวกินครับพี่น้องสู้หมูสู้พวกกินกินผู้เดียวกับพี่แซ่บดอกครับเพื่อผมไปกินผู้เดียวเพื่อบ้าวดมไปกินผู้เดียวนี่ ไม่เอาครับพี่น้อง มักกินน้ำมูน้ำโพกครับ
กินผู้เดียวมีแซ่บ
กินผู้เดียวกับพ่อปานนั้นละ
โอ้ยแม่ฟังถือได้ครับพี่น้องต่อ
ได้ทีแล้วครับ ลั่งขลุ่นครับพี่น้อง สรุปแล้วได้จูดสองหั่งครับวันนี้เพราะว่าหั่งเดียวมันมันมีมะครับพี่น้องมันอย่าหางแล้ว มันลาแล้วครับต้นฮอดปีใหม่อยู่
เห็นอยู่ว่าถ่ายไปว่าห้างที่สอง
ทางที่สองเฮากำลังการกระปู <laughs> เจ้าการกระปู
ถ่ายทานมาเออเบิ่ง
โอ้ห้างที่สองมากบ่
มามาสองทาน
ไข่อยู่ยังเด่นเกินอยู่ <laughs> ถ้าเลอจะเบิ่งตาเดียวเนาะ <laughs> นะครับไปกินข้าวน้ำเดียวนะครับเด้อ ต้มปงหม้อครับพี่น้อง ซิมเบิ่งแล้วกะ น้ำโนมันอ่อนแล้วกะ ได้การแล้วครับพี่น้อง กินข้าวกับทีมงาน บังไฟครับ ทางสอสวัสดิ์รถไถใหญ่ทาง ซุ้มกิ่งทองครับโดยหัวหน้าหัวหน้านิสาเพิ่นเนาะครับเนาะกับพ่อโกเชฟ มือหนึ่งเพิ่นครับพี่น้อง มาซิมน้ำเดียวครับมื้อนี้ เมืองพี่น้องสามถ้วยครับพี่น้องโคนางต่อ ลามาตะเลยแห้งแซบครับ อึดตะเลยแห้งแซบครับพี่น้อง มากินข้าวครับทีมงาน
ไปเถอะ
สอสวัสดิ์รถไถใหญ่ แล้วก็ทีมงานซุ้มกิ่งทองครับพี่น้องแล้วก็ทีมงานมะอร่อยหอมครับพี่น้อง เป็นทีมงานสามค้ายใหญ่ครับกินข้าวน้ำเดียวแล้วก็เจ้าของเจ้าของฟาร์มเปลือไว้ ฟาร์มเปลือ ฟาร์มเปลือ
สร้างภาพการเกษตร
สร้างภาพการเกษตร
สามมามามาเอาเอาพี่ละเอียดอยู่บ่
สร้างภาพการเกษตรครับพี่น้อง
เอาแม่น้ำยาเฮานะ
มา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 กินน้ำเดียวครับน้ำยาล้างหัวเทียบผมนะ
งั้น
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาข้างหลัง ข้างหลังครับพี่น้อง มามามา
บ่ดีบ่ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คำแซ่บๆครับพี่น้อง
โอ้ยยาวมาก
ทีมงานครับทีมงานบั้งไฟแน่
มันไก่ขยะ
ทีมงานเข้าเนาเนี่ย
ทีมงานเขาเสียน้ำเขาล้างไข่เข้าครับพี่น้องมือนี้สลอง ผลมาล้างไข่เข้าครับพี่น้องคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่า
ไม่ก็ได้กินได้
สวัสดีครับ